สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ประกาศด่วนเมื่อเวลา 11:50 น.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยประกาศแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนเต็มจำนวนตามที่ทางโรงพยาบาลได้รับจัดสรรแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความสนใจลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 และทางโรงพยาบาลจะนำแจ้งข่าวสารการเปิดให้บริการวัคซีนต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ